อัปเดตอาการต๊ะ สามีพิพลอย พร้อมกับลูกน้อย2คน จากกรณีการเสียชีวิตของพิพลอยพัชราพร เน็ตไอดอลชื่อดังที่ประสบอุบัติเหตุชนเสาไฟฟ้าแล้วตกลงข้างทาง ส่งผลให้ตัวเธอเสียชีวิตในเวลาต่อมา ล่าสุดเฟซบุ๊กญาติของพิพลอยได้โพสต์ข้อความอัปเดตอาการของต๊ะ สามีของพิพลอย และน้องจ๊ะจ๋ากับน้องเจด้าอยู่เรื่อยๆ โดยมีรายละเอียดดังนี้ ต๊ะมีอาการซี่โครงหัก เลือดออกปอด ปอดมีลม อาการทรงตัว มีสติต้องได้รับการผ่าตัด ส่วนเด็กๆทั้งสองปลอดภัยดี เข้มแข็งมากๆ เวลา 03.45 นาฬิกา หมอย้ายต๊ะไปอีกโรงพยาบาล พบว่าซี่โครงซ้ายหัก3ซี่ เยื่อหุ้มปอดฉีก มีน้ำและลมในปอด หมอต่อสายเข้าปอดแล้ว อาการเบื้องต้นปลอดภัย แต่ไม่สามารถทำการผ่าตัดเลย เพราะเป็นโรงพยาบาลรัฐ ซึ่งมีขั้นตอนเยอะ และต๊ะต้องรอผลตรวจโรคโควิด-19 ก่อน หมอจึงจะตัดสินใจได้ ซึ่งทางญาติกำลังปรึกษากันว่าจะส่งตัวไปกรุงเทพหรือรักษาที่นี่ต่อ เนื่องจากติดสถานการณ์โควิด-19 อีกทั้งยังเสี่ยงเรื่องการขนส่ง โดยในเวลา 11:30 น.อาการต๊ะดีขึ้น เลือดออกปอดน้อยลง หมอลงความเห็นว่าไม่เคลื่อนย้ายไปไหน เพราะยังรับมือได้ ต้องรอให้ดีขึ้นก่อน จึงจะเคลื่อนย้ายได้ และหมอจะรอประชุมทีมแพทย์อีกทีว่าจะต้องผ่าตัดหรือไม่ ในระหว่างรอผลตรวจโรคโควิด-19 ส่วนเด็กๆนั้นอยู่กับตาและยายแล้ว น้องจ๊ะจ๋าลูกคนโตเข้มแข็งมากๆ ส่วนคนเล็กน้องเจด้ายังมีร้องคิดถึงด้วยเพราะเจ็บศีรษะและติดเต้าอยู่ ซึ่งต้องเอ็กซเรย์อีกครั้งเพื่อความปลอดภัย เวลา 14:52 น.น้องเจด้าลูกคนเล็ก ตรวจพบว่ากะโหลกร้าว แต่ไม่พบเลือดออกในสมอง เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแล้ว ส่วนน้องจ๊ะจ๋ายังอาการปกติ ร่าเริง จะพาไปตรวจร่างกายอีกครั้งที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ